สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่มุมมอง Cryptocurrency By หนีดอยประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ วันนี้เรามาดูการเคลื่อนไหวของ Cryptocurrency เป็นรายสกุลเหรียญกันนะครับ ก็พบว่าวันนี้เป็นช่วงของการปรับลงมากกว่านะครับ นี่ผมสังเกตนะ ช่วงประมาณวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยคริปโตชอบปรับลงกันนะครับ ไม่รู้ทำไมนะครับ ก็สิบอันดับแรกก็ยังคล้ายๆเดิมกันอยู่นะครับ จะมี Uniswap ที่ตกลงไปนะครับ ส่วนเหรียญที่ลงมาค่อนข้างเยอะสุดในในที่เห็นในชาร์ตก็จะเป็นของตารางก็จะเป็น Ethereum นะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัว Polkadot นะครับ กับ Uniswap ที่ลดเยอะนะครับ มาดูตัว Fear and Greed Index ก็พบว่าวันนี้เนี่ย ยี่สิบเจ็ด คือถ้าถ้าใครจำได้คือเมื่อวานมันขึ้นใช่ไหมครับ วันนี้ก็ Fear ก็เลยเขาเรียกว่า Fear and Greed ก็จะขยับขึ้นบ้าง แต่ว่าอ่าผมเชื่อว่าพอผ่านไปอีก แปด ชั่วโมงเนี่ยมันก็ต้องลดต่ำมา แต่ไม่แน่ใจว่างวดนี้จะลดต่ำมาขนาดว่าต่ำกว่า ยี่สิบสอง หรือต่ำกว่า ยี่สิบ หรือเปล่าก็ติดตามดูกันนะครับ ต่อมาสำหรับแพลนการลงทุนนะครับ ก็เราจะเห็นถ้าใครจำเมื่อวานที่ผมพูดได้เนาะคือมันจะมีการชนไอ้เส้น เส้นนี้นะ เส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบห้า วันเนี่ยครับ มันชนปุ๊บ แล้วมันก็ถูกแรงเทขายเลยนะครับ ก็ทำให้มันไม่สามารถเอาชนะคือแนวต้านตรงนี้ได้นะครับ แถวๆบริเวณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่น นะครับ ประมาณนี้ครับ ที่ที่ไม่สามารถช่วยได้คือมันขึ้นไปจริงแล้วก็โดนตบลงมานะครับ ซึ่งผมก็เชื่อว่าถ้าถ้าวอลลุ่มมันยังเจือจาง หรือว่าปริมาณการซื้อขายมันยังเจือจางอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันลงมาสักประมาณสักล้านถ้วนนะครับ มันอาจจะหลุดหรือมันอาจจะไม่หลุด แล้วมันก็จะเด้งขึ้นต่อนะครับ เป็นไซด์เวย์แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพียงแต่ว่าหลักการคือมันอาจจะไม่ทำจุดสูงสุดใหม่ ถ้าเกิดมันเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับ ก็ต้องดูตามกันต่อไปว่ายังไง แต่ว่ายังไงแล้วแต่เนี่ยห้ามหลุดเก้า เก้าล้าน อ่า เก้าแสนสอง นะครับ อันนี้เป็นอันขาด เพราะว่ามันเคยลงมาสองครั้งแล้วมันก็รับอยู่นะครับ ถ้ามันลงก็อันนี้ก็จะไหลยาวนะครับ กลยุทธ์ก็แล้วแต่ครับ ใครอยากจะเล่นสั้นก็ลองจะมาเก็บโซนพื้นที่ประมาณ เก้าแสน เก้าแสนสอง ดูก็ได้นะครับ แล้วก็ไปขายแถวๆช่วงโซนตรงนี้ โซนแรกก็คือเส้น ยี่สิบห้า วันนะครับ ยี่สิบห้า วันก็คือหนึ่งล้านหนึ่งนะครับ โซนที่สองคือเส้น ห้าสิบ วันคือล้านสองแสนห้าหมื่นนะครับ Ethereum นะครับ คล้ายๆกันก็คือเนี่ยเห็นไหม ตัวตัวยอดบนสุดเนี่ยมันไม่ มันลงมาเรื่อยๆนะครับ สเต็ปเนี่ย แต่ว่าตรงสังเกตนะครับ สองร้อย วันเนี่ยยังคงรับอยู่ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะลงไปทดสอบแล้วก็ตรงเส้นเนี่ยครับเป็นเส้นสำคัญคือแนวต้านสำคัญ อันนี้หลุดแล้วหลุดหลุดสองร้อยวันแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าสมมติว่ากรณีที่มันหลุดสองร้อยวันเนี่ย แล้วเขาเรียกว่ามันถึงเส้นตรงนี้ครับ แล้วมันรับไม่อยู่ คราวนี้มันก็จะไหลยาว ไหลยาวเสร็จก็จะไปทดสอบแนวรับถัดไปนะครับ ซึ่งผมให้อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ แนวรับนี้น่าจะน่าจะทดสอบถึงถ้าหลุดหลุดแบบหลุดไหลนะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็ยังเป็น sell signal แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ก็ทิ้งดิ่งลงมาอยู่นะครับ ก็ทรงอย่างนี้ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับสำหรับ Ethereum เทียบกับ Bitcoin ที่ติดลบมาประมาณ ห้า นี้ไปลบเกือบสิบนะครับ ต่อมาคือ Binance ยู เอส ดี นะครับ Binance ยู เอส ดี จะเห็นว่าอันเนี้ยทรงยังสวยอยู่เมื่อเทียบกับ Ethereum นะครับ สองร้อย วันนี่ยังยังลงมาไม่ถึง แต่ว่ามีแนวรับสำคัญอยู่ตรงนี้ สองสองศูนย์ ครับ สองหนึ่งเก้า ประมาณนี้ครับ ใครอยากรับลึกๆก็มารอแถวๆนี้ครับ ประมาณ สองสองศูนย์ นะครับ หรือใครบอกว่าเฮ้ยมันลึกเกินไปจะมารับแถวๆสองหกห้าก็ ก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ว่าถ้ารับตอนนี้อาจจะมีความเสี่ยงเพราะเนี่ยมันมีการปรับเทขายลงมาแล้วนะครับ ซึ่งแนวต้านเนี้ยสามหนึ่งห้าเนี่ยเป็นแนวต้านสำคัญของ BNB ในชอบช่วงรอบนี้นะครับ มันไม่ยกมันไม่สามารถทะลุ ต้านนี้ขึ้นไปได้สักทีนะครับ ต่อมา ripple นะครับ ripple ก็ เหมือนกัน คือพอผมว่า trend line เนี่ยครับที่วาดไว้ก่อนนั้นเนี้ย มันไม่สามารถทะลุได้ครับ คือมันเหมือนจะขึ้นนะ แต่ว่าพอเจอคราวนี้เจอเส้น สองร้อย วันเป็นต้านใหม่แล้ว คราวนี้เส้น สองร้อย จะเป็นต้านของ ripple ที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ กับไอ้เส้น trend line นี้ที่ผมวาดไว้นะครับ ซึ่งมันก็มีแนวโน้มที่จะขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงแบบนี้นะครับ เพราะงั้น ใครได้รับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เรารู้สึกว่าเสี่ยงมีความไม่มั่นใจเนี่ย จะไปขายแนวต้านที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสองจุดห้า หรือ ยี่สิบสาม ไปก่อนก็ได้นะครับ ตามตามที่ผมตีเส้นนี้ไว้นะครับ แต่ถ้าใครบอกว่าอ่ะอยากจะรอรับก็โซนนี้เลยครับ ก็คือ สิบสี่ สิบห้า นะครับ หรือ ถ้าไม่หลุด สิบหก ก็สามารถรับได้นะครับ ประมาณนี้ ต่อมา cardano นะครับ cardano นี่แน่นมากแถวนี้นะครับ แน่นสองตรงคือ สามสิบเจ็ดจุดห้า กับแถวๆประมาณสัก สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด สามสิบสอง นะครับ ตรงนี้เป็นโซนที่แน่น ถ้าใครอยากรับก็สองโซนนี้น่ารับนะครับ แล้วก็ไปขายโซนนี้ โซน สี่สิบห้าจุดหก สี่สิบแปด แล้วก็โซนแถวๆประมาณ ห้าสิบจุดเจ็ด นะครับสำหรับการลงทุนแบบเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ ต่อมา litecoin นะครับ litecoin นี่ทรงเสียแบบอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ก็คือขึ้นจริงแต่ขึ้นไม่เยอะมากครับ แล้วก็กำลังเตรียมลงแล้วเนี่ย ซึ่งผมมองว่าไม่น่ารับอยู่อันเนี้ย สามหกห้าหนึ่ง ไม่น่ารับอยู่ ผมว่าผมขอมองไปที่ สองสี่สองเจ็ด เลยนะครับ ถ้าเกิดใครจะลงทุน litecoin นี่พยายามชั่ง risk benefit หรือ risk reward ดีๆนะครับ เพราะว่าทรงมันไม่สวยจริงๆนะครับ เทียบกับ bitcoin ก็อารมณ์คล้ายๆกันนะครับ แต่อันนี้ litecoin อยู่ทรงแย่กว่าเยอะนะครับ ต่อมาเหรียญสุดท้ายนะครับ Dogecoin Dogecoin เนี่ยก็ อ่าเขาเรียกว่าแปลกแยกกว่าชาวบ้านนะครับ คือเหรียญอื่นเขาลงเนาะ อันนี้มันขึ้นนะครับ แล้ว Dogecoin เนี่ยมันขึ้นไปทดสอบเส้นที่ประมาณสัก แปดจุดแปด แล้วก็จากนั้นก็โดนเทขายลงมานะครับ ซึ่งอ่าก็มีความอินดี้เนาะ แต่ว่าหลักๆ คือก็ยังสามารถเขาเรียกว่าดูทิศทางเหมือนกับเหรียญอื่นๆว่าเขาไปทางไหนได้ ผมก็ยังแนะนำว่าให้เฝ้าให้เราเฝ้ารอที่ สี่จุดแปด เป็นเป็นเส้นหลักสำคัญนะครับ ที่ไม่ควรจะหลุด ถ้าหลุดเนี่ยก็จะไหลยาวไปที่แบบโหยาวเลยน่าจะประมาณแถวๆกรอบเนี้ย ประมาณ หนึ่งจุดแปด ถึง สองจุดห้า เลยนะครับ ถ้าหลุดนะกรอบถัดไปนะครับ ก็ก็ลุ้นว่าอยากให้หลุดแล้วกันนะครับ แต่ว่าหลักๆ คือแนวรับตรงนี้สำคัญก็คือ ห้าจุดสอง ถึง สี่จุดแปด นะครับ เป็นแนวสำคัญ ถ้าเกาะตรงนี้อยู่ใครที่เชื่อมั่นใน Dogecoin สามารถเก็บได้นะครับ แล้วก็ไปขายตามแนวต้านถัดไปก็อย่างเช่น เจ็ดจุดหก แปดจุดหก จนถึงประมาณเส้น ยี่สิบห้า วันอันนี้คือประมาณ สิบ บาทโดยประมาณนะครับ นี่ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดของ Cryptocurrency ในวันนี้ ซึ่งผมว่าเดี๋ยว วันศุกร์วันนี้ใช่ไหมครับ วันเสาร์อาจจะโดนกระทบ แล้วก็อาจจะฟื้นกลับมาใหม่วันอาทิตย์อีกทีนึง แต่ว่าไม่รู้ว่าจะฟื้นคืนมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ลองดูกันอีกทีนึงครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว เราพบกันใหม่ในคลิปถัดไปวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ